ที่เหลือซ้อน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 หลังซ้อนหลังซ้อนหลัง เออชั้นบนแล้วซ้อนเข้าไปซ้อนเข้าไปเออ
ถือว่าที่เราก็ค่อนข้างกว้างดีนะครับพี่
อันนี้ไม่ดีแล้ว
ไอ้ท่าไลฟ์เปล่าใจเย็น
เอาพี่จุงเข้ามา
ครับ
เออพี่จุงพี่สันต้า
โอเคเศร้า
นี่ไง
พี่บทพี่แบตหมด
พี่พี่อู๋พร้อมแล้ว
พี่อยู่พร้อมทุกวัน
อ่ะฮะ อ้าวไม่ใช่ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
เอาเอา
คิดถึงบรรยากาศเก่าๆไหมน้องๆประกวดไงประกวดไง
เอากับงานนี้
ใช่ไหม
อ่ะพี่ปอนสำหรับโปรเจกต์นี้มันเป็นไงบ้างจี
ครับผมคือจริงๆแล้วสำหรับโปรเจกต์นี้มันก็จะให้ผมรู้สึกเหมือนย้อนวันวานไปเมื่ออ่าสี่ถึงห้าปีก่อนที่ผมได้เริ่มประกวดเข้า
เอ็ม ทีไอดอล
GMMTV ครับผมใช่ก็พอเขาได้จับ GMMTV POCKY IDOL ขึ้นมาก็รู้สึกดีใจแล้วก็อยากจะเห็นน้องๆหน้าใหม่แต่ละคนได้แบบว่ามาลองประสบการณ์ใหม่ๆ
เมื่อกี้พี่อู๋บอกว่ามาจากต่างจังหวัดเลยเราตอนตอนที่เราเข้าวงการ
ครับผม ใช่ครับ
เออมันมีความยากท้าทายยังไง
มันมันก็ต้องพยายามมากกว่าคนอื่นนิดนึงครับผมเพราะว่าเราด้วยด้วยความที่โอกาสเรามันน้อยด้วยเราก็ต้องมีความพยายามที่จะแบบฝึกฝนตัวเองให้ได้เท่าๆกับคนอื่นครับผม
จากจากพี่จุ๊บนี่ก็หลายเวทีเหมือนกันนะเรา
ครับผม
กับการประกวดเป็นไงบ้าง
เอ่อนี่
ดีมายกับชีความรู้สึกไป
อ๋อรู้สึกรู้สึก เอ่อรู้สึกว่ารู้สึกดีมากกว่าครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วคือนอกจากการแบบเอ่อพัฒนาตัวเองแล้วในเรื่องสิ่งต่างๆอะไรเนี้ยผมรู้สึกว่าโอกาสก็เป็นสิ่งสำคัญในวงการเหมือนกันเพราะว่าต่อให้เรามีความสามารถมากพอต่อให้เรามีหน้าตาที่ดีหรือว่าต่างๆที่ เราต้องใช้ในวงการบันเทิงแต่ถ้าเราไม่มีโอกาสเราไม่ได้ใช้ไหม เพราะฉะนั้นก็
มาใต้เราไม่เคยยอมท้อท้อเลยกับความพยายามในการเดินทางทางนี้
ครับ อืมก็วันนี้ครับเหมือนได้มาเติมไฟด้วยครับส่วนหนึ่งรู้สึกว่าเอ่อพอได้มาเห็นบรรยากาศเก่าๆที่แบบคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนได้เติมไฟอะไรอย่างเงี้ยครับกลับไปคิดถึงความรู้สึกช่วงแรกๆที่เราประกวดครับแล้วช่วงนั้นก็ตื่นเต้นมากๆครับ รู้สึกดีมากๆครับ
อ่า
พี่ฟัง
ค่ะก็อยากให้ทุกคนกล้าที่จะสแกนก่อน ลองดูก่อนว่าข้างในเป็นยังไงไม่ต้องกลัวแล้วถ้าไม่ทันก็ต้องไปก่อนใช่ก็รอบหน้าก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่า แต่ ไม่ใช่ อีกหนึ่งคนซึ่งรู้สึกว่าโอเคตอนแรกอาจจะมีกลัวแต่ว่าพอเราได้ลองทำอาจจะไม่น่ากลัวเหมือนที่เราคิดก็ได้ก็เลยเออ เกินกันใช่
อ่าคุณคุณก่อนบอกเคล็ดลับในการเตรียมตัวหน่อยที่จะลงเข้าโปรเจกต์นี้
ครับผม โอ้จริงๆแล้วเคล็ดลับการเตรียมตัวก็อย่างแรกเลยคือก็ต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมครับผมก็พยายามพักผ่อนให้เพียงพอนะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วการเข้ามาคือมันก็จะได้ทำกิจกรรมหลายอย่างมากมายครับผมแต่ว่าเชื่อว่าสนุกแน่นอนก็อยากจะเชิญชวนทุกคนให้มาสมัครแล้วก็ประกวดกันครับถึงแม้ว่าจะไม่กล้าแสดงออกหรืออาจจะขี้เขินอะไรอย่างนี้ก็มาได้ครับผมเพราะว่าจริงๆวันแรกอย่างผมก็เป็นคนไม่กล้าแสดงออกเหมือนกันก็ก็ตื่นเต้นทุกรอบครับผมใช่แต่ว่าพอเรามาอยู่แล้วได้พัฒนาฝึกฝนเราก็พร้อมสำหรับ ในเส้นทางนี้
ใช่ใช่ ตอนนี้ปัญหาคือแสดงออกมากเกินไปพยายามลดอยู่ครับตอนนี้
ใช่ครับอย่างจุงนี่แสดงออกมากเกินไปครับ
จริงครับ
อ่า
ครับผมเป็นคนขี้อายครับ ขี้อายครับ
ออกออกออกขึ้นเวทีบ่อยเหลือเกิน
ตอนนี้พี่อาย
อ่ะถือว่าที่การเวทีกันไหมเพราะว่าเวลาขึ้นเวทีหลายๆเวทีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เรื่อยๆ
เราเตรียมตัวกันยังไงครับสำหรับซิงเกิลที่สอง มีมีมีส่วนไหมมีส่วนไหมในการเสนอความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ย
หลอกถามเด็กมา
เฮ้ยก็หลอกนี่ก็หลอกถามน้องมา
ก หลอกถามน้องมาก
ไม่หลุดหรอกไม่หลุดไม่หลุด
เกือบแล้วน้องเกือบแล้ว
JASPER ก็มี
กระแสเพลงแรกมันเกือบจะแตะล้านแล้วเราเป็นยังไงบ้างความรู้สึกของเรา
หวังว่าจะแต่เร็วๆนี้
เออเออเออมี challenge พิเศษไหมแตะล้านแล้วอ่ะ
อยากชวนแบบอยากให้คนนึงมาเต้นด้วยกัน Secret เป็นตัว secret ค่ะก็ถ้าใครอยากเห็นก็ ไปเติมแล้วให้ถึงล้านหนึ่งค่ะ
เขาไม่น่าหรอกครับคือ คือน้องๆอ่ะน้องๆแบบโอ้เต้นกันดีมากๆเลย ตั้งใจซ้อมมากแล้วเมื่อกี้ออกมาดี พี่ว่าเดี๋ยวพี่ก็พี่เถอะสู้ไม่ได้หรอกเนาะ
จริง
ส่วนหนึ่งเราได้ฟังคำแนะนำดีมากๆด้วยจาก
ไอ้บอลน้องเขาพูดมาขนาดนี้รับหน่อยรับหน่อยครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับพร้อมให้คำคำแนะนำเสมอ
เออ อ๋อ ไม่แต่ตอนนั้นเห็นตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่าน้องๆมีความสามารถเยอะมากเต้นเก่งกันทุกคนร้องเพลงดีกันทุกคนยิ่งตอนเอาเพลง Sadistic ไปร้องอ่ะอยากจะเอาเพลงให้น้องไปเลย
ร้องดีเกิน
น้องดีกว่าน้องดีเกิน
ไอ้บอลจะร้องดีกว่าเราไม่ได้บอล อะไรนะครับ
มา collab กันบ้างไหม
ก็ลองลองลองบอกบอกคนชื่อแกงส้มดูครับผม
ต้องลองถามพี่แกงส้ม
ลองถามถามพี่แกงส้มดูฮะ
แต่ JASPER นี่ก็ฮอตอยู่ด้วยเลยนะ
อะไรนะครับ
เจสเปอร์นี่ฮอต
โอ้ถ้าไม่ฮอตซานต้าจะเหงื่อออกเยอะขนาดนี้เหรอ หยอกหยอก นี่
ครับผม
ครับผม
ก็ขอบคุณสำหรับกระแสตอบรับนะครับผมสำหรับเทคนิคทองครับใช่ก็ล่าสุดเพิ่งจะสี่ล้านวิวไปก็ต้องขอบคุณทุกคน
ใช่ครับผม
ใช่แล้ววันนี้ก็มีคนให้กำลังใจพวกเราทุกคนเยอะมากๆก็แบบเต้นสุดๆตอนนี้ก็ตื่นเต้นอยู่
ใช่
ทำไมทำไมท่าเต้น perform มันยากจังเลย
ใช่ไหมครับ
เออท่าเต้นมันยากจัง
ยังไงครับ
ว่าไม่ยากนะน้องๆเต้นได้
เอาจริงๆเรามี challenge ด้วยนะครับเราพาทุกคนให้เต้นเอ่อ solo dance
โอ้โห ตา
เอาจริงนะพุพุกับพอทน solo dance พอเลย จริง
ต้องยอมน้องพี
เขาก็เลยบอกว่าไม่ต้องเต้นให้เก่งอย่างใครเขา เราจะเต้นไหวเออเห็นป่ะ
ไหว
แต่แต่เรายังไหวกันเนาะ
เพราะไหวครับพี่ยังยังไหวอยู่จ้างจ้างต่อได้
ยังไหวครับยังไหวครับ
แต่พี่ถามนิดนึงคิววงได้ไหม
อะไรนะฮะ
คิววงยากไหมได้เขาว่าวงเราหาคิวยาก
วงไหนครับ วงวงนู้นหรือเปล่าฮะ
วงเราแหละ
อ๋อ
กว่ากว่าจะรวมตัวกันได้
ไม่ยากครับถ้ายากจะได้มางานนี้เหรอ
เออ
มันอยู่ที่ผู้จัดการจะปล่อยคิวไหมครับ
เออถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ป๊อกกี้ก็ไม่มานะครับเออเป็นไง้โอ้
มาอยู่ โอ
เก่งวะ
การส่วนตัวครับ
เดี๋ยวนี้ผมว่าจริงๆพวกเนี้ยช่วงเนี้ยพวกเราก็ออกงานด้วยกันบ่อยนะ
ใช่ใช่ดูรู้สึกว่าเดือนนี้เจอกันเยอะเป็นพิเศษ
ใช่ครับคือพวกเรา อ่า
ได้
ก็เลยไม่ค่อยชินเท่าไหร่
เออ
เอาบอลไปเลยต่อ อะไรนะครับ
จะมาได้ยังจะมาได้ยังซิงเกิลที่สาม
โอ้ยติดตามได้เลยฮะยังไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอน
ฝันมากเลยอ่ะ
อะไรนะ อะไรนะฮะ
แต่ฝันรอซิงเกิลที่สามมัน
เอาดับฝันไปก่อนนะผมดับฝันไปก่อนเดี๋ยวไปดับฝันใหม่ที่หลังก็ได้
ซิงเกิลที่สามเพลงช้าลงหน่อยได้ไหม
อะไรนะครับ
ซิงเกิลที่สามช้าลงหน่อยได้ไหม
อยู่
เดี๋ยวว่าต้องรอติดตามดีกว่า
ใช่ครับใช่
ตอนนี้ก็ยังคุยคุยกันอยู่เหมือนกันครับว่าอยากได้เพลงประมาณไหนแนวไหนอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้ผมจะไม่พูดเยอะให้อยู่พูดดีกว่าเรื่อง <laughs> ผมเผลอจะเผลอแบบหลุดผมยิ่งบ้าจี้อยู่ใช่ไหมเดี๋ยวหลุด
จริงๆคุยคุยกันอยู่ครับคุยคุยกับอ่าทีมทำเพลงกันอยู่ว่าจะเอาเพลงประมาณไหนแล้วก็คุยคุยกับน้องทั้งสี่คนเหมือนกันใช่ทุกคนก็คุยกันเหมือนกันว่าแบบ เอออยากอยากได้เพลงประมาณไหนอยากให้เต้นยากไหมหรือว่าอะไรยังไงประมาณนี้ครับผม แม่ทำหน้าตาเหมือนไม่เชื่อ
ว่าคุยไปเขาโอเคไหมเออสิ่งที่เราเสนอไปเขาโอเคไหม
อะไรนะครับ
พี่พี่แกเขาโอเคไหมเวลาเราเสนออะไรไป
ยังไม่ได้ยังไม่ได้คุยกันครับแบบหมายถึงว่ายังไม่ได้รับ feedback จากพี่แกงมา
แต่เรา ส่งอะไร information ไปแล้วว่าเรา
ใช
ใช่
ประมาณไหนอะ
่
ใช่เรามีคุยกันไปบ้างแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้ว
ไร มี reference อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
ใช่แล้ว
ปีนี้ได้ฟังไหม
หมอลำเหรอ ฮะ
ปีนี้ได้ฟังไหม
โอ้ พี่ อันนี้พี่ถามว่าจะทำเพลงหรือว่าความหมายจะทำเพลงทันไหมหรือว่าจะมีเวลามาซ้อมกันไหมหรือยังไง
เออประมาณนั้น เออ
อ๋อได้ฟังแน่นอนนะครับผมโดยเฉพาะ
ไปฟังแน่นอนใช่
Sadistic กับ Take Off นะครับฟังได้เลยตอนนี้นะครับที่ไลเซอร์ยูทูบ
ใช่ YouTube Riser Music Riser YouTube Music
อ๋อ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับนี่เห็นไหมนี่มันเข้าขา
ครับ